บอกว่าปวดหูไม่รู้เป็นอะไร ก็เลยเอา เอาเทียนดูดขี้หูให้ อาจจะเป็นผมยาวหรืออะไรแมลงเข้าไปหรืออะไรอย่างนี้แหละ บอกมาไม่ให้ไว้ผมยาวเด็กน้อย พ่อไม่ยอมให้ตัดเลยต้องไว้ ดูดอันนี้ดูดขี้หู ตอนแรกเราดูดเลย มาแรกมาดูดครั้งแรกนะ ออกเป็นก้อนเท่าไอ้ อ่าหัวยางยางลบที่ติดดินสอน่ะ เท่านั้นเลย เหลืองออกมา เราเป็นคนขี้หูเปียกไง ดูดออกมาเป็นก้อนแบบนั้นเลย ดูดบ่อยอ่ะสามสี่เดือนดูดทีอ่ะ ออกมา ตอนแรกก็เป็นหูอื้อๆคันหูนะคัน พอดูดออกแล้วก็ ก็โอเคไม่ค่อยคัน สามปี <laughs> ดูด ซื้อมา เออ สิบห้าดอลลาร์ สิบห้าดอลลาร์ อยู่ในไทยก็ อ่ามีในสปานะเขาบอกเขาบอกมีขายในสปา เขาไม่ขายหรอกส่วนมากเขาก็ไปทำสปาหูหูเนาะ ถามเพื่อนเพื่อนบอกว่า มีอยู่ในสปาเขา ขายน่าจะสามร้อยกว่านี่แหละเพื่อนบอกอยู่ ทะเลยูแคท ดูดให้ หรือน้ำในหูไม่เท่ากันก็ไม่รู้ ว่าปวดปวดปวดเอาอะไรแย่ก็ไม่ เอาไอ้ cotton bud อันนั้นออกให้ก็ไม่นี่หรอก เอา เอาไปอ่า